ปันจุ่มน้ำเสร็จหรือยังลูก จุ่มน้ำเสร็จแล้วไปถูบ้านเร็ว ทำยังไง จุ่มน้ำก่อน จุ่มน้ำจุ่มน้ำ จุ่มน้ำ ทำแบบพี่เฟิร์นเลยนะ เออ นั่นแหละ จุ่มน้ำแบบนั้นเลยลูก โยกจุ่มน้ำนะ อ่ายกขึ้นไปถูแล้ว พอแล้ว น้ำเยอะแล้ว ปันปันน้ำเยอะแล้วลูก พอแล้ว ยกขึ้นไปถูเลย โอ้ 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 ยกขึ้น ยกขึ้น ไปถู ไปถูต่อ ไปถูต่อ ถูต่อเลยนะ ถูข้างในบ้านนู่นน่ะ ไม่เอา ไม่เอา ตัวนั้นไม่จับลูก ไม่เอา สกปรก ไม่เอาปัน ไม่เอา ไป ไปถูบ้านต่อเร็ว ไปถูบ้านต่อ อุ้ย อ่ะ โยก จุ่มน้ำ เออ โยก โยก จุ่มน้ำเร็ว พอแล้วมั้ง เพราะว่า พอแล้วมั้งปัน ไปไปไปนู่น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 ไปถูนู่น พอแล้วพอแล้วพอแล้วไปไปไป ไปถูไปถูไปถูต่อไปถูต่อนู่น ถูข้างในบ้านนั่งข้างในบ้านนู่นไปถู ถูยังไงถูบ้านยังไง ถูบ้านนะ ถูช่วยยาย ถูช่วยยาย ถูถู
เฟรมเดี๋ยวเข้าไปไว้ในห้องโกนะเราโทรศัพท์นะ
ถูถูถู ถูตรงนี้ด้วยเนี่ย ปันปันตรงนี้ด้วย ถูตรงนี้ด้วย
เอาอย่างนี้โกในตั้มเอ้ยเข้าไปไว้นะ
ครับครับ ถูบ้านก่อน ถูบ้านก่อน เอามาให้พ่อ เอามาให้พ่อตัวนี้ ไปเอามาให้พ่อ เอามาให้พ่อไปถูบ้านเร็ว ไปเอาไม้ถูบ้าน ไปไม้ถูบ้าน ไม่ยอมแล้ว
ระวังมันนั้นนะ